มาแล้วครับทุกคนก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัปเดตพลังมานานนะฮะ ก็เดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะแตะ 100 ล้านแล้วนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นคุณวีราชเหมือนเดิมนะฮะ พลัง 137 ล้าน จริงๆผมว่าน่าจะ 150 160 แล้วนะ เห็นผ่านๆในดวลข้ามเซิร์ฟอะที่เขาใส่ทีมเต็มนะครับ อันดับที่ 2 เป็นบอจูฮะ พลัง 100 ล้าน ก็เห็นนานแล้วนะพลังนี้ อันดับที่ 3 ก็เป็นผมนะครับ 99 ล้านนะ อีก 970,000 ก็ 100 ล้านนะครับ อันดับที่ 4 ก็ 95 ล้าน อันดับที่ 5 90 นะครับ ตัวละครสุดแกร่งฮะ อันดับ 1 เป็นคุณวิราชนะครับ ราชาทะเลลึก 26 ล้านฮะ อันดับ 2 บอจู อันดับ 3 อาริมะนะฮะ อันดับของผมโกเกสึอยู่อันดับที่ 10 เลยนะครับ โอ้โห โดนแซงกันไปเยอะเลยนะฮะ แต่ละตัวแต่ละคน อ่ะโอเคก็เดี๋ยวในคลิปนี้ไปลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองท้าสู้ทีมที่มีแทงท็อปกันดีกว่า ก็คือเห็นแล้วฮะ นี่แทงท็อป5ดาว 5 ดาวม่วงด้วยนะฮะ โอเค ก็มาดูเนี่ยมีแทงท็อปตัวเดียวมั้งที่แบกทีมนะครับ ราชาทะเลก็ไม่มี ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยฮะ ผมคิดว่าไม่ไหวนะ เพราะว่าแทงท็อป5ดาวม่วงด้วย จะเอาอะไรไปสู้ครับเนี่ย เอ้า เอ้ย เขาใช้เป็นคอเหล็กเหรอ เอ้ยคอเด็ก โอ้โห คอจักรพรรดิเด็ก เอ้า เห็นมันผ่านนึกว่ามีอัศวินจักรกล จบแล้วฮะ โอ้โห มาดูต่อยเข้าไป 34 ล้าน สะท้อนเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ มีอีกานะฮะ โอ้โห นึกว่า <laughs> ถ้ามีอัศวินนี้น่าจะมันนะ เพราะว่าแทงท็อป5ดาวม่วงเลย ตัวเดียวน่าจะแบกได้ทั้งทีมอ่ะ จบแหละ เดี๋ยวลองไปหาใหม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองไปหาใหม่นะ อันนี้เป็นคอจักรพรรดิเด็กอะยังไงก็ชนะ เพราะว่าเรามีมยธรพิเศษตั้ง 3-4 รอบนะครับ โอเค กดข้ามไปก่อนนะ เดี๋ยวไปหาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอเปล่า ลองหามาสักพักแล้วครับ ไม่เจอ อ่ะ เอาทีมนี้แล้วกัน ราชาอะตอมิกนะฮะ แฟต เมลสกัด ราชา 5 ดาวม่วงด้วย 38,900,000นะฮะ มาดูว่าจะไหวหรือเปล่า แฟตประกายแสงตัดลูกไฟ โอ้โห ได้อันติตัวเดียวอีกแล้ว มาฮะ แสงแฟตโจมตีอันติเข้ามา เอ้า ไม่มีอาวุธนะครับ ก็ตัดลูกไฟแค่ลูกเดียว โอเค เราได้อันติ2ตัวนะฮะ พาสซีฟจากราชาทะเลลึกติดครับ เมลสกัดเข้ามาฟัน1ที 15 ล้าน ต่อด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากราชาทะเลลึกเข้ามาหวดราชานั้นฟางเรา8,900,000เข้าสู่มิตรพิเศษไปครับ แล้วก็เป็นการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์ฮะ ราชานั้นฟ้าอันติเข้าไปแฟดประกายแสงฝั่งเขาติดสตันนะครับ เอาแล้วฮะ ตามด้วยคลื่น super telekinetic ครับ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีม ต่อด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากราชาทะเลลึกของเราเข้าไปหวด ติดพิษไป1ตัวนะครับ สายฟาดทลายภูเขาจากโกเกสึเตะเข้าไปอีก1ที3,900,000 ฝั่งเขาไล่โจมตีสวนขึ้นมาบ้างนะครับ ขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกาด ulti เข้ามาที่ 470,000คลื่น super telekinetic ฮะ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทะเลเข้ามาต่อยที่ด้วงของเราอีกหนึ่งรอบ 700,000 ถึง turn อะตอมิกแล้วครับ ย่อยยับในหมัดเดียว เอาดาบเข้ามาฟันมันเป็นหมัดได้ยังไงฮะ 19 ล้านด้วงเรายังยืนไหว สะท้อนกลับไปที่ 32 ล้านหมาเหล็กจู่โจมจากอัศวินจักรกลของเรา ulti สวนคืนไปครับ ผางก็ให้จังหวะนี้ 13 ล้าน แล้วก็ passive จากราชาทะเลลึกฮะดวงเข้าไประบำคลั่งพินาศงัดหน้าอัศวินจักรกลฝั่งเขาติดหลบหลีกนะครับ แล้วก็ต่อด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลของเราต่อยเข้าไปอีกหนึ่งที่8,500,000นะฮะติดหลบหลีกไปหลายดอกเลย เข้าสู่ไม่รอบพิเศษ แล้วก็ราชาน่านฟ้าเราตายไปเมื่อกี้คือ super telekinetic ติดฮะ ติดอะไรฮะ ลิ้นติดกันลิ้นพันกันเนี่ยแหละครับ สะท้อนกันตุ้มตามละ มาขึ้น super telekinetic จากเกลิวกันชุบของเราเตะเครื่องขึ้นไป 19 ล้านระเบิดกันจากพิษนะฮะ จู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลของเราเข้าไปหวดแฟดอีกหนึ่งที่ 11 ล้านยังยืนอยู่นะฮะ เม็ด gem ยังเยอะอยู่นะครับ ฝั่งเขามาจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลฝั่งเขาหวดสวนคืนมาครับ 14 ล้านเก็บ เกลิวของเราไม่ได้นะฮะ เหลือแค่ด้วงยืนตัวหน้าแล้วฮะจังหวะนี้มาเหล็กจู่โจมจากอัศวินจักรกลฝั่งเขา ulti เข้ามาอีกหนึ่งที่ 3 ล้าน แล้วก็ passive จากทะเลลึกติดฮะขวานสับยักษ์ใหญ่จากแมวสกัดฟันเข้ามาที่4,100,000เบาอยู่นะฮะจู่โจมบ้าคลั่งจากทะเลตัวแรงมันอยู่ตรงนี้ฮะหวดเข้ามาที่ด้วงของเรา 21 ล้าน ยังยืนสะท้อนได้ครับ สะท้อนกลับไปที่ 29 ล้านฮะรูนบิดเบี้ยว ใช้มาแล้วก็เกลิวกระชุบ ulti ตามมาครับ 160,000 ต่อโดยทะเลฮะเข้ามาหวดที่ด้วงของเราอีกหนึ่งที 4 ล้าน โอ้โห หลอดเลือดเหลือหลอดเดียวนะครับ ขวานสับยักษ์ใหญ่จากเมลสกาดฮะ ulti เรียกเพื่อนกลับมา 10 ล้าน โดนพิษตายลงไปนอนฮะ สายฟ้าทลายภูเขาจากโกคิสึเราได้เตะสวนขึ้นไปแล้วครับ กระทืบเข้าไป 29 ล้านเก็บอะตอมิกฝั่งเขาไปได้นะฮะ ดวงไม่มีลูกไฟก็ฮุกหน้าเข้าไปหนึ่งทีติดหลบหลีก damage เข้าไปแค่3,200,000ครับ เข้าสู่ turn ที่ 2 แฟดประกายแสงฝั่งเขาไม่ได้ ulti นะ เอ้าแต่ว่าด้วงเราโดนพิษตายไปนะครับ จู่โจมมาครั้งจากทะเลฮะไล่โจมตีมาก่อน 540,000 เราระเบิด rune สวนขึ้นไปหนึ่งที แต่ว่าไม่มีการไล่โจมตีนะฮะหมาเหล็กจู่โจมฮะ ulti เข้าไปติดหลบหลีกนะครับ damage เข้าไปแค่4 passive ติดเปล่า passive ไม่ติดฮะแต่ว่าหวดเต็มๆเข้าไปที่แฟดประกายแสง6,900,000ยังยืนอยู่นะครับ น่าจะโดนพิษตายหรือเปล่า ยังไม่ตายนะฮะจู่โจมมาข้างจากทะเลฝั่งเขาสวนขึ้นมาก่อน1ที่ 14 ล้าน อีกาเข้าไประเบิดตุ้ม ตุ้มยังไม่ตุ้มฮะหมาเหล็กจู่โจมฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมา น่าจะอีการะเบิดตายหมดหรือเปล่าเนี่ยยังฮะ passive ติดก่อนจู่โจมมาครั้งต่อยเข้ามาที่โกคิดเสือของเรา 15 ล้าน อีกาเข้าไประเบิด ตุ้ม ตายไปเลยครับ โดนอีกาเข้าไประเบิดนะฮะ เนี่ยดูดิ ขนาดด้วงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ damage ยัง 33% น่ะ ราชาทะเลลึก 37% เองนะ โอ้โห นี่ขนาดยืนสะท้อนเฉยๆนะครับเนี่ย ยืนเฉยๆ damage ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคฮะ ก็ประมาณนี้ จริงๆอ่ะ ถ้า ulti ไม่ติดหลบหลีกก็น่าจะ damage เยอะกว่าราชาทะเลลึกเลยนะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ไปไวมาไวฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ